สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟังเรื่องของมุมมองของนักเทรดมือโปรครับ กับวันที่ได้รับผลการเทรดแย่ๆนั้น เขามีมุมมองยังไงนะครับแล้วก็ ผมว่านะอาจทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้นนะครับสำหรับนักเทรด หลายๆคนที่ รู้สึกจิตตกครับเวลาได้รับผลการเทรดที่แย่นะครับ ไอเดียต้นเนี่ยต้นตอนนี้ผมได้มาจาก Trader Equation นะครับบอกว่า ยอมรับว่าวันที่การซื้อขายไม่ดีนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนะครับ การเอาตัวรอดจากวันที่ซื้อขายแย่นั้น เป็นการแยกมือสมัครเล่นออกจากมือโปรครับนะ ยอมรับว่า วันที่แย่มีแต่ว่าคุณต้อง เอาตัวรอดจากวันนั้นให้ได้ครับ ใครตัวรอดได้คนนั้นจะเป็นมือโปรนะฮะ พี่มาร์กก็บอกว่านะ ทุกคนนั้นต่างก็มีวันที่เลวร้ายนะครับนักเทรดทุกคนนะครับไม่มีการแยกแยะว่ามือโปรกับมือสมัครเล่นนะครับโดนทุกคนฮะ ถ้าคุณเจอวันที่เลวร้ายนะครับ จงลดกิจกรรมของคุณครับ แล้วก็อย่าได้ทำอะไร ให้มันบุ่มบามนะครับอย่าแก้แค้นนะ อย่าพยายามรีบเอาคืนไวเกินไปครับ ถ้าเทรดแย่แล้วหยุดครับนะเพราะว่าอะไรครับ ตลาดถูกเสมอครับนะตลาดถูกเสมอ ความคิดเห็นเราต่างหากที่ผิดตลอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตลาดบอกว่า วันเนี้ยไม่ให้เงินมึงอ่ะ ก็อย่าเอาเงินกับมันฮะอยู่เฉยๆนะฮะ ลุงปีเตอร์แบรนด์ก็บอกว่านะ มนตราของนักเทรดที่สำเร็จนั้นส่วนใหญ่ก็คือ การรักษาความสม่ำเสมอของจิตใจครับนะฮะ ทั้ง ในวันที่ดีและวันที่แย่ครับ รักษาความเป็นกลางไว้ฮะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยโอ้ยรู้สึกไฮรู้สึกแบบสุดยอดในตอนที่คุณได้กำไรครับแล้วก็ อย่าได้จิตตกมากเกินไปในวันที่คุณขาดทุนฮะ นี่เป็นสิ่งที่วัที่ดีมากเลยนะคือ ความเป็นเซียนคือการรักษาสภาพจิตใจครับ mindset ฮะ รักษาชุดความเชื่อรักษา ความเป็นกลางจิตใจเนี่ยให้มันแบบดึงให้อยู่กลางสุดครับ กำไรเยอะก็อย่าเหลืองลมครับขาดทุนก็อย่าจิตตกครับพยายามดึงตัวเองตรงกลางให้ได้นะครับ ปีเตอร์โรบินบอกว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรอกครับ มืออาชีพหลายคนเนี่ยก็มีวันที่แย่ครับ และบางอย่างของการซื้อขายก็มีผลกระทบที่รุนแรงกว่านะ ดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ว่าใครต่างหากที่จะอย่างที่ คุณปีเตอร์แบรนด์บอกคือรักษาสภาพจิตใจให้เป็นกลางมากสุดให้ได้นะครับ Money Trade บอกว่านะเส้นทางสู่ความสำเร็จในการเทรดนั้น มันไม่ใช่เส้นตรงหรอกครับ เส้นทางสู่ความสำเร็จในการเทรดนั้น ไม่ใช่เส้นตรง คุณอาจจะเจอ3วันดีครับแล้วก็1วันแย่ครับคุณอาจจะมีวันดีวันที่ดี1วันแล้วก็ อีก2วันเป็นวันที่แย่ก็ได้นะครับ คุณอาจจะมี4วันที่ดีแล้วก็เจอ1วันที่แย่ก็ได้นะครับ มันเป็นแค่นั้นเองครับนะฮะเพราะว่าการเทรดนั้นคือการเดินทางครับนะ คุณต้อง ดำเนินการฮะ คือ เขาบอกว่าวันที่ไม่ดีนั้น ไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่ดีในการที่จะเลิกล้มจากการเทรดครับคือ คนอย่าใช้วันที่แย่นั้นเป็นข้ออ้างในการ เลิกล้มออกจากอาชีพนี้ไปนะครับประมาณนี้นะ คุณเทรดเดอร์ไลออนบอกว่านะ คุณจะมีวันที่ดีเมื่อคุณรู้สึกว่าการซื้อขายเป็นเรื่องง่ายครับนะ แต่คุณจะมีวันที่แย่เมื่อคุณสงสัยว่าการซื้อขายนั้นเหมาะกับคุณหรือไม่ นี่เป็นเรื่องปกตินะครับ นี่คือความเป็นมนุษย์ฮะคือ มันก็เป็นเงี้ยเวลาได้คุณก็รู้สึกดีขึ้นดีอะนะแต่เวลาที่ เสียคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสงสัย อย่าได้อะไรมากมายครับมนุษย์เราก็เป็นงี้เองฮะฮะ แต่ถ้าอย่างนั้นนะถ้าคุณสังเกตได้ก็ย้อนกลับไปที่ คำแนะนำของพี่มาร์กนะคือว่าถ้าคุณเจอวันที่เลวร้ายนะครับ หยุดกิจกรรมครับลดกิจกรรมลงอย่าแก้แค้นนะ Trading Composer บอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะหากคุณต้องรับมือกับความพ่ายแพ้นะ ทุกคนที่แบบเข้ามาในสนามการเทรดนั้นลงสนามการเทรดนั้น ต้องดิ้นรนกับสิ่งนี้อยู่แล้วครับนะทุกคนต้องดิ้นรนกับต้องเจอกับ ความพ่ายแพ้แล้วครับนะ วันที่เลวร้ายนั้น เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการครับที่จะสร้างคุณให้ยิ่งใหญ่นะครับอย่ายอมแพ้ฮะ จง ลดเสียงรบกวนครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับกระบวนการที่ดีครับนะ บางครั้งเราจะอยู่บนเส้นทางแห่งชัยชนะและคาดหวังว่า ความเป็นเลิศนี้จะอยู่ตลอดไปครับนะ แต่นี่คือเป็นการจินตนาการนะครับเพราะว่าความจริงเนี่ย วันที่ดี ของที่เราได้วันนี้มันก็จะจากไปครับและวันที่เลวร้ายจะมาถึงนะ ระยะเวลาของประสิทธิภาพที่ต่ำกว่าปกติและการขาดทุนนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเทรดนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าได้ไป ทุกข์ร้อนอะไรกับมันมากมายนะรักษาความเป็นกลางไว้แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของการเทรดว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเองฮะนะ ผมว่านะหลายคนที่รู้สึกจิตตกรู้สึกฟูมฟายตอนที่ขาดทุนหนักๆเนี่ย มักจะ ไม่อยากยอมรับความจริงฮะ ฝืนธรรมชาตินะพูดง่ายๆนะ ผมว่าสิ่งที่ คุณ Trading Composer บอกก็ดีคือว่าความจริงเป็นธรรมชาติครับ แค่ยอมรับมันนะแค่ยอมรับมันแล้ว อย่าได้ไปฟูมฟายจิตตกอย่าไปคิดมากครับเสียแล้วเสียไปเริ่มต้นใหม่นะครับเนี่ย แต่ว่าอย่าพยายามที่จะรีบสู้แล้วกันรีบสู้รีบแก้แค้นแล้วกันว่าคุณอาจจะ โดนหนักกว่าเดิมก็ได้นะครับ หากคุณอยู่ในเกมและเทรดต่อไปนะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยตลาด จะถ่อมตัวคุณครับคือตลาดจะทำให้คุณเจียมตัวครับนะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่นะ ได้เปรียบที่ไม่ยุติธรรมเนี่ย มันก็เป็น เรื่องยากครับที่คุณจะได้ชนะอย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณเจอวันที่เลวร้ายนะครับ ยอมรับซะว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ เดี๋ยววันที่ดีก็จะผ่านมาเช่นกันมันเป็นวงจรชีวิตครับว่าเนี่ย วันที่ดีมันก็อยู่ไม่นานหรอกนะ เดี๋ยววันเลวร้ายก็จะมาเนี่ย แต่ว่ามันเลวร้ายก็จะไม่มันก็จะไม่ยาวนานหรอกเดี๋ยววันที่ดีก็กลับมาเนี่ย เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับช่วงนี้ที่ว่า มีนักเทรดจำนวนมากครับที่โอ้โหรู้สึกจิตตก รู้สึกอยากจะเลิกจากการเทรดเลิกจากตลาดหุ้นไปเพราะว่าตลาดมันลงต่อเนื่องเลยติดลบติดลบเนี่ย หลายคนรู้สึกว่า ตลาดหุ้นไทยนั้นไม่มีอนาคตแต่ผมบอกเลยนะว่ามันมีฮะ มีอนาคตแน่นอน แค่ คุณรอจังหวะมันครับ ตลาดเก็งกำไรนั้นมันจะเป็นงี้เสมอครับมันก็สวิงขึ้นสวิงลงมันเหมือนกับมันเป็นวัฏจักรครับ เหมือนเพนดูลัมอะครับ มันจะไม่มีทางลงโหดสุดนะครับไม่มีทางแบบลงแบบ ลงอย่างเดียวครับเดี๋ยวมันก็ดีดกลับมาครับถ้าคุณจับจังหวะเป็นนะ timing market เป็นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดมันกลับฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยแหละจังหวะที่ดีของคุณในการทำเงินนะครับ ต่อมาคุณเทรดเดอร์ แมตต์คารูโซบอกนะบอกว่าการเทรดนั้นมันดูเหมือนง่ายนะแต่ความจริงแล้วมันยากมาก มันเป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับ อย่าทุบตีตัวเองมากเกินไปในวันที่เลวร้ายนะครับ แต่ให้กลับไปศึกษาข้อผิดพลาดของคุณครับ นักเทรดที่ หยิ่งยโสบนโลกออนไลน์นั้นทำตัวเหมือนรู้ทุกอย่างครับแต่จริงๆแล้ว เขาไม่รู้เลยครับเพราะว่า แม้แต่นักเทรดที่ยิ่งใหญ่ครับนักเทรดที่ทำเงินได้อย่างมากมายนั้น เขาก็มีโอกาสล้มเหลวได้ถ้าเขาประมาทมากเกินไปนะครับนี่เป็นผมว่าความคิดที่ดีนะ คือการเทรดนั้นคุณต้อง เป็นน้ำไม่เต็มแก้วครับต้องเปิดใจเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับนะ ที่สำคัญคือยังไงซะ มันต้องมีช่วงเวลาที่เลวร้ายนะครับ จงยอมรับมันแล้วก็เรียนรู้จากมันจะดีกว่าแทนที่จะไป ทุบตีทำร้ายตัวเองครับนะ คุณแอนโทนีครูเดอร์บอกว่าการเทรดนั้นเป็นเรื่องของการมีวันที่ดีและวันที่ไม่ดีนะฮะ แต่วันแย่ๆนั้น เมื่อคุณเจอวันที่แย่นะ ความท้าทายคือ คุณทำได้ดีแค่ไหนในวันนั้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามทำงานอย่างหนักครับแล้วก็ เขาจะพยายามปิดสิ่งต่างอย่างรวดเร็วครับเมื่อสิ่งเลวร้ายกำลังเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ พยายามทำให้วันที่เลวร้ายนั้นกลายเป็นวันที่ดีขึ้นอย่างเล็กน้อยครับ นี่แหละครับการทำแบบนี้แหละ การทำสิ่งที่แย่ของเขาให้ดีขึ้นนั่นแหละ ทำให้เขามีผลกำไร มากขึ้นกว่าเดิมครับนี่ไอเดียที่ดีนะ สุดท้ายคุณสตีฟเบิร์นบอกว่าการเทรดได้กำไรเป็นเพียง การสร้างรายได้ในวันที่คุณชนะนะครับ มากกว่าที่คุณเสียในวันที่แย่นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ detail ของคุณนะครับนี่ฮะ วันนี้ก็ดีก็คือแบบ ถ้าคุณมองในแบบของ positive expectancy นะครับคือว่า มองเป็นเกมยาวนะ มองเกมยาวเป็นการเทรด100 ครั้ง1,000 ครั้งเนี่ย ถ้าคุณเจอวันที่แย่วันเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณจะจบนะครับ ไม่ใช่นะเพราะว่าเกมคุณยังยาวเลยนั้นเนี่ย ถ้าคุณเจอวันที่แย่ จงทำไมก็ได้ครับเอาตัวรอดให้ได้ครับเสียหายน้อยที่สุดครับนะ เสียหายน้อยที่สุด แล้วพอ วันที่ดีกลับมาจงทำให้ได้มากกว่าที่คุณเสียครับนี่เป็นไอเดียที่ดีนะครับก็ เป็นกำลังใจครับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ถ้าคุณมาเทรดนะไม่ว่าเทรด อะไรก็ตามนะเทรด forex เทรดคริปโตเคอเรนซีเทรดหุ้นยังก็ตามนะ ไม่ว่าจะ day trade ไม่ว่าจะ swing trade ยังก็ตามครับ ไม่มีใครเลี่ยงวันที่แย่ได้ครับนะ เป็นธรรมชาติครับ ความท้าทายดูกันเลยครับว่า เมื่อคุณเจอวันที่แย่นั้นคุณจะมีมุมมองกับมันยังไงฮะ โดยสรุปคือเซียนก็บอกว่านะ รักษาสภาพจิตใจเอาไว้ อย่าให้มันดำดิ่งอย่าให้มันทุกข์ระทมมากเกินไปในวันที่ผลการเทรดแย่ครับอย่าจิตตกมากเกินไปวันที่เทรดแย่ครับแต่ว่า ก็อย่าเหลิงลมมากเกินไปในวันที่เทรดได้กำไรครับ ทุกอย่างเป็นวัฏจักรนะครับแล้วก็ เมื่อไรก็ตามที่วันที่คุณเจอวันที่เทรดแย่นะครับ จง งดหรือว่าลดกิจกรรมการเทรดคุณลงครับ อย่ารีบแก้แค้นครับนะรอวันที่ดีแล้วค่อยเอาคืนจะดีกว่านะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ